ไม่บอกให้ยิ้มเลย
ยิ้มหน่อย
ใช้หน้ากาก
สาเกใช่ไหมอ๋อเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยสาเกเขาทำแล้วก็ชื่นใจค่ะ
ปีนี้โอ้โหไม่น่าฝนมาเร็ว
นะคะทุเรียนมันร่วงหล่น มันยังเป็นไม่เป็นเนื้อทุเรียนมันจะเป็นแก้วเนื้อแก้วเขาเรียกว่า
นั่นลูกนั้น
มุมนี้จะสวย
ลูกนั้น
โอ้มุมนี้สวย
ดูเป็นยังไงบ้าง
โอ้เยี่ยมมากเลยชีวิตที่ดีนะครับ ทุเรียนกันทรลักษ์เราปีนี้นะครับ ผลผลิตที่ขึ้นทะเบียนเกษตร
แล้วก็ประมาณ 20-30 ลูกต่อต้น
เขาก็คงทยอยนะครับ เพื่อระยะยาว
ให้มากเต็มที่ก็ประมาณอายุ 10 ปีขึ้น
กลางเดือนมิถุนายนประมาณ
วันที่ 10 15
ของลูกนะครับ เพื่อ ป้องกันเกิดการสูญเสียจาก สภาพอากาศนะครับ ถ้าเกิดลม ที่ได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์ โอ้เป็นความรู้นะครับ อันนี้เพราะว่าเวลาตกมา
มันก็จะส่วนนี้มันจะได้เยอะ
ตัดแต่งกิ่งให้เหมาะสม ครับ โอเคครับ
โอเคครับ
มีครับมีเยอะเลยครับ
แถว สวนไหนสวนนายกอ้วน
อะไรมีหมดมหาราช
แล้วก็ต่อไปจานเลย บ้านศรีอุดมอะไรครับต่อ
ศรีอุดม ทุเรียนมาเรีย
มูซันคิง มูซันคิงก็มีส่วนมากก็ปลูกทั่วไป แต่ว่าไม่ได้เป็นสวน
เขา
อันนี้ 95% ค่ะท่านเพราะว่าเอามา
เป็ดเข้ามา
ค่ะ
มา
ปีนี้คาดว่าจะกี่ตันนะ ไม่ได้ป้ายเลยนะ โอ้95
คือเราเอามา test เนื้อ test รสชาติเพื่อที่จะเตรียมส่งทางเซ็นทรัลประมาณ 20 ตันไหมคะ
อาจจะกินแล้วก็
เดี๋ยวอันนี้ขอถ่ายวิดีโอ
เอาเลยใช่ไหมคะ
บรรยายด้วยบรรยาย
นะคะ ความของเรานะคะ อยากบอกว่าทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเนี่ยอร่อยมากมากเลยค่ะนะคะ
บรรยายด้วย
แม้แต่กลิ่นยังไม่ต้องชิมก็ อร่อยมากแล้วครับนี่ครับ เยี่ยมจริง ๆ ทุเรียนภูเขาไฟกันทรลักษ์ศรีสะเกษครับ
กินแบบไหนให้อร่อย
ทุเรียนภูเขาไฟ
กินไม่ฉุน
สวยนะคะ
อร่อย
ไม่หวานจัดนะครับ เหมาะกับทุกท่านนะครับที่ อยากจะลิ้มลองทุเรียนนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคย
ยังไม่เข้าปากเลย
นะครับ รับประทานทุเรียนนะครับ มาที่ศรีสะเกษโดยเฉพาะอำเภอกันทรลักษ์ที่เป็นถิ่นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ อันดับต้นๆนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษท่านมาแล้วท่านจะไม่ผิดหวังครับ เยี่ยมจริง ๆ ครับ